สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับ พอกับเบาบังกุรุคุชาแนลอีกคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ ลงท่งยามบ่วงหนูคือเก่าครับ บ่มีหยังครับมื้อนี้ จะลงยามบ่วงหนูคือเก่าครับ จะสิพาพี่น้องไปเบิ่งเช้านี้เนาะครับเนาะ ว่าสิได้จักโตครับบรรยากาศยามเช้าก็ หนาวแล้วครับหมอกลง เย็นครับชื่นใจ สบายดีครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งกันเลย มองแรกที่ใส่ไว้ และมัดถุงขาวๆนี้ไว้ครับนี่ พยายามมองแรกกันเลยครับ นี่คือ หลังแรกครับบันทึก เด้อพี่น้อง หลังแรกบ่มาน บ่แหงมานเลยครับหลังแรก อยู่ในนี่ละ นี่ มาลุ้นกันว่าสิมานหรือบ่หลังสุดท้ายแล้วนี่ บ่ถือครับหลังสุดท้าย ประมาณ ครับเขาก็จะพยายาม ทางหมดแล้วครับแดดกำลังออก ครับเขาก็ มาหอดหมองที่สอง ที่เอาใส่แล้วครับ ได้หลังแรกมันที่แห้งมันอยู่บนนี้ เพิ่ม หลังแรกบ่แห้งมันครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สอง ที่สามกัน ว่ามันสิแห้งมันหรือบ่ นี่ก็ขวยมันครับ ขวย ขวยหนูครับขวยหนูไม่เป็นขวยมัน นี่หลังที่สองบ่ถือครับหลังที่สองก็ได้ เราก็จะเก็บไว้ มาลุ้นหลังนี่กัน มันอยู่นี่สองหลังแล้วครับนี่ มาเบิ่งหลังเทิง หลังเทิงบ่ถือครับ หลังใต้ เอาหลังใต้มีซิดครับ บ่วงหายบ่วงถอนครับ เดี๋ยวผมใส่อยู่หันด้วยครับนี่ โอ้นี่ครับบ่วงบ่วงบ่วงอยู่นี่ครับ นี่บ่วงอยู่นี่บ่วงอยู่นี่ มาครับมาลุ้นกันว่าเป็นหนูยัง นี่ครับ นี่เด้อหนู นี่ นี่ครับ อันนี้มันคือ ลูกเป็นหนูพุกนะครับเด้อนี่มันยังน้อยอยู่ ครับผมก็สิขอปลดก่อนนะครับนี่นี่ นี่ผมก็ <coughs> ปลดเสร็จเรียบร้อยครับก็สิไปยามหลังต่อไปกันครับอันนี้ ไปเบิ่งกันครับไป มามาลุ้นหลังต่อไปครับ ว่ามันจะถึก ให้หรือบ่ บ่น่าสิถึกนะครับเด้อนี่ เพราะว่ามันป่ามันบ่ติง นี่ หลังนี้ นี่ครับตอนนี้เขาก็ มาฮอดหม่องที่สามแล้วครับนี่ยามมาสองหม่องแล้วครับ ยามมาสองหม่องก็ได้สองตัวบ่ใหญ่ครับสองตัวน้อย อันนี้เขาก็จะไป หม่องที่สามกันเลยครับอันนี้ไปไปเบิ่งครับ ครับอยู่นี่มีสองหลังหลังที่อยู่นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ มาเบิ่งกันครับ แต่หลังนี้ บ่ถือครับ มีมา ตำอยู่ด้วยครับเด้อแต่มันก็บ่ถือครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับอันนี้ หลังนี้อยู่นี่หลังนี้ก็ บ่ถือครับนี่ มี มองนี้อยู่สองหลังทางพี่ ได้สองตัวน้อยนะครับนี่ <coughs> นี่ครับสองตัวน้อยๆหมอกลงครับมันเปียก <laughs> หมอกไหลครับ เลย ตัวมันเลยเปียก หลังหนึ่งก็อยู่นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับมารุ่นหลังนี้วันนี้ บ่ถึกเด้อครับเด้อหลังนี้ก็ได้ เรือ หลังนี้ครับ ก็ บ่ถึกครับนี่หลังมี ก็มีสองหลังอยู่นี่ครับไปไปเบิ่ง อุ้ยอู้พี่น้อง อุ้ยพี่น้องพี่น้อง ตัวนี้ ตายครับตัวนี้ เสียชีวิตแล้วครับมันลืมหายใจมันบ่หายใจครับ นี่ ตัวหนึ่งนี่สิ ปลดนะครับสงสัยมัน เกี่ยวแน่นเกินไปครับ นี่ตัวมึงไง นี่ครับ ตัวมึงไง เอฟเอฟเลยครับนี่ ไปสิปลดปลดก่อนเด้อครับเด้อ ตัวมึงไงเอฟเอฟเลยครับ ครับผมก็ปลดเรียบร้อยครับนี่ตัวมึงใหญ่ๆเอฟเอฟเลยครับ นี่ครับ ตัว ใหญ่ๆ เอฟเอฟเลยครับนี่ นี่ครับเอากระสิเก็บใส่ถุงไว้เลยครับอันนี้ กะตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลยครับนี่ มันๆนะครับ ไปยามนี่ครับมัน มันจะมีรางหนึ่งอยู่นี่เด้อครับรางสุดท้ายผมสิไปเอารางสุดท้ายก่อนครับ ไปรุ่นรางสุดท้ายกันครับไป ไปเบิ่งว่ารางสุดท้ายมันสิมาหรือบ่ครับ นี่รางสุดท้าย เอามาเอารางสุดท้ายก่อนนะครับเด้อ ใส่อยู่นี่ครับรางสุดท้ายบ่มานครับ นี่ บ่มานนะครับเด้อแต่มันก็ตำอยู่ตัวมันตัวน้อยครับ หนูมันก็ตำบ่วงไว้ครับมันอยู่นี่ก็ สามสี่รางครับนี่ เอามาลุ้นกันครับว่าอยู่นี่มันสิถึงหรือบ่ รางนี้บ่ถือครับรางนี้ รางหนึ่งอยู่หันก็บ่ถือคือกันครับ ทางพี่บัดนี้ รางหนึ่งอยู่นี่บ่ถือครับ บ่ถือเด้อครับเด้อเขาก็สิไป ยามมองใหม่ครับ ผมก็ใส่ไว้นี่อีกครับนี่ จุ่มกันอยู่นี่ สองสามสี่ห้าลัง มาเบิ่งกันครับมา อยู่ใส่เนาะลางนี่ หลังนี้ อยู่นี่ครับบ่ถึก นี่ บ่ถึกครับหลังนี้ นี่ครับ แล้วก็อยู่ ป่าหญ้าคาอยู่นี่ครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ ป่าหญ้าคา ไปนี่กะ เบิดครับนี่ มาครับมันรุ่น อยู่นี่ มันสิได้จักโตครับ ผมก็ลงไปนี่เลยเด้อครับ บ่น่าสิถืกหรอกครับเพราะว่า บ่ได้ยินเสียงมันครับถ้ามันถึงนี่มันสิมีเสียงควักๆแล้วดอกครับ นี่ครับ อยู่นี่ หนึ่งสองสามอยู่นี่สี่หลังครับมาเบิ่งว่า มันสิถึกหรือบ่ครับนะแต่บ่น่าสิถึกหรอกครับเพราะว่าถึกนี่ มันสิ ดินควักควักควักเลยเด้อครับ อะบ่ถือครับ อยู่นี่หลังสุดท้ายมาครับมาเบิ่งกัน นี่บ่ถือครับ มันก็มี นี่บ่วงมัน งองอ มันต่ำไปอยู่ครับ กะ เบิดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ สามแต้มครับบัดนี้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสองตัวครับ นี่ครับ กะ คลิปนี้กะ ได้สามตัวครับ ยามมื้อเช้า ของอันนั้นเนาะครับเนาะยามมื้อเช้า เย็นๆแน่ ไม่เย็นนะหนาวเลยครับ หมอกลงกะลายเปียกเบิดแล้วครับนี่ มึงเปียกเบิดครับ กะ สำหรับคลิปนี้กะ สิ จบเลยเด้อครับเด้อ มันกะบ่มีอย่างไรนะกะยามแล้วแล้วกะสิเมื่อครับ กะแม่นไผมักกะไล่ถึกใจกะแชร์ให้ บาบังกุลุคุ ชาแนลนะครับเด้อ กะสำหรับคลิปนี้กะ สิขอจบไอ้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ